สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเครื่อง อุปกรณ์สำหรับการเข้าสายหน้านะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาในการผูกสายหน้าที่มันยุ่งยากนะครับ ถ้าใช้แบบการถักมือนะ อันนี้เป็นตัวเครื่องครับผม จะมีเครื่องแล้วก็เป็นตัวหนีบตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้ระบบเป็นชาร์จไฟนะครับ นี่มันจะมีจุด ชาร์จไฟได้นะครับอ่า วิธีใช้ก็ตัวนี้เป็นตัวหมุนครับ เป็นสวิตช์ เดี๋ยวนะ อยากให้ทุกคนเห็นนะครับ และอุปกรณ์ที่จะใช้วันนี้ก็คือจะมี สายเอ็นหรือว่าช็อคลีดนะครับ ตัวนี้เราใช้สายเอ็นรอบนี้เพื่อให้มันดูใหญ่จะได้เห็นสังเกตง่ายๆนะ แล้วก็สายตัวนี้เป็น พี อี แทนตัวที่มาจากรอกนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มลองกันทดลองได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปเข้าสายให้ดู เริ่มจากการเอาสาย พี อี ครับ ดึงออกมา พอสมควร ไม่ต้องไกลไม่ต้องเยอะมาก เดิม มันสักประมาณ สิบห้า เซนครับ หลังจากได้มา สิบห้า เซน ใช้คลิปหนีบตัวนี้ที่เขาแถมมาครับ หนีบ ไว้แบบนี้ มันจะอยู่แบบนี้ อ่า หลังจากนั้น เอาสายนะครับ มันตรงนี้มันจะมี ช่องใส่ใช่ไหม แล้วมันจะแบ่งเป็นสองด้วย ตรงนี้มันจะมีเป็นสองฝั่งนะครับ อ่า ก็เลือกเอาฝั่งหนึ่งครับ N เวลาเราจะให้ N มันเข้านะ เราต้องกดตรงนี้นะครับ เห็นนะ กล้องไม่โฟกัส เราต้องการให้ N มันเข้านะ เดี๋ยวปรับไฟแป๊บนึงครับ อ่า ดีขึ้น แล้วก็เอา N ใส่เข้าไปช่องหนึ่งครับ แล้วก็ดึงมาเส้นนี้นะครับ ใช้หัวแม่มือกดไว้ตรงนี้ แล้วก็ดึงนี้ครับ มันจะได้ยินเสียง อ่า อันนี้คือแน่นละ แล้วก็ดึงให้ตึงครับ มันจะได้แบบนี้ อันนี้ก็จะห้อยแบบนี้นะครับ ตัวนี้ไว้ห้อยทำไม เวลาหมุน เดี๋ยวเราหมุนน่ะ ตัวนี้มันจะหมุนตามนะครับ ป้องกันสายตีเกลียวนะ หลังจากนั้นเอาสาย ตัวนี้นะครับ มาจากในรอก นี่สายแทนตัวสายมาจากในรอกนะครับ เมื่อกี้ตรงนี้มันจะมีสองช่องใช่ไหม แบ่งเป็นสองฝั่ง เราเลือกอีกฝั่งหนึ่งครับ ใส่เข้าไป อ่า นี่ ดึงมาสักประมาณ ยี่สิบ เซนครับ หลังจากนั้น ปรับขึ้นอีกนิดนึงจะได้เห็นนะครับตัวนี้ให้ลอยไว้นะครับตัวนี้ก็เป็นสายจากรอกก็ปล่อยไว้ไม่เป็นไร ถือตัวนี้ไว้ครับสาย พี อี ไว้ครับ แล้วก็ จัดการกดสวิตช์ครับ เนี่ยนะให้สายให้มันโฟกัสก่อน อ่า กดสวิตช์ครับ ตัวข้างล่างมันจะหมุนนะฮะ โอเค หลังจากได้แบบนี้ละ คราวนี้ก็หมุนขึ้นครับ จน อ่า ลักษณะก็จะได้แบบนี้ อันนี้ก็จะหมุนนะครับจะไม่ตีเกลียว หลังจากนั้น นะ หลังจากนั้นครับ ดึงเส้นนี้ลง ให้มันลงมาอยู่แบบนี้ นะ แล้วก็ เข้าสายหน้าครับ โดยการสอดเข้าไปข้างในแล้วก็ หมุนปลายสายขึ้นครับ สอดไปนะครับช่องนี้ผูกเป็นปมเลยครับ ฝึกนี่ แล้วให้เอาขึ้นฝั่งนี้ นี่ มันจะอยู่แบบนี้ฮะ แล้วก็กระตุกมันหน่อย อ่าทำอย่างนี้สักสองรอบครับ ทำอย่างนี้สักสองรอบ อืมแล้วก็เมื่อได้แล้ว ก็ถอดออกเลยครับ กระตุกมันอีกหน่อยครับจับสองเส้น กระตุกกระตุกครับ อันนี้ อันนี้สั้นไปหน่อยละ กระตุกมันครับ อืม หลังจากได้แบบนี้นะครับ จับสาย ช็อกโกแลตตัวนี้ คู่มากับสายที่มาจากรอกครับ แล้วก็เอาสายที่เป็นปลายสาย ทาบไปแบบนี้ครับ จะได้ภาพมุมนี้ นี่ครับ หลังจากนั้นเอาปลายสายพันเข้าไปครับหกรอบอันนี้สั้นไปหน่อยละ โหเสียงมอไซค์ดังมาก พันเข้าไปครับ เพื่อเป็นการเก็บสายนะ อันนี้สั้นไปหน่อยแล้วครับ ไม่เป็นไรขยับมาสักหกรอบครับ พอได้แล้วหกรอบ ก็จับ มาขนาบไว้แบบนี้ครับ แล้วจัดการพันคืนครับ หนึ่ง สองเป็นการเก็บปลายสายเหมือนเหมือนปกติแล้วครับ อ่าแล้วก็ลูดตัวนี้ครับผม เพื่อให้แน่นเป็นการเก็บปลายสายเพื่อให้ไม่ให้สาย ไปสะดุดนะครับ อืม ครับให้แน่น นี่ จะได้ลักษณะแบบนี้ คราวนี้ก็ ตัดเลยครับ ตัดปลายสายครับ ปุ๊บ แล้วก็ ตัด นี้นะ อันนี้ทุกคนก็จะได้ ปลายสายแบบไม่สะดุดไกด์ครับผม แน่นทนแน่นอน อุปกรณ์นี้ช่วยได้นะครับสำหรับคนที่ ไม่มีเวลามานั่งถักเองนะครับตัวนี้รวดเร็วทันใจ เดี๋ยวจะมีอุปกรณ์ตัวไหนมาแนะนำอีกคราวหน้าไว้เจอกันนะครับผม